คลิปนี้จะมาบอกเทคนิคเลี้ยงปลายังไงให้น้ำใสนานๆ ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆนะ เป็นเทคนิคที่ทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะครับ ง่ายมากๆก็คือ ไม่ต้องเลี้ยงปลาเยอะครับ เนี่ย อ่างนี้นะ น้ำหกสิบลิตร ผมเลี้ยงปลาสองตัวนะครับ เออ <laughs> เนี่ยครับ เลี้ยงปลาแค่สองตัว ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งแค่นี้ดูดิ น้ำใสแจ๋วนะครับ เพราะของเสียน้อย อ่า คุณลองเปรียบเทียบสองอ่างนี้ดูอ่ะ อ่างเนี้ยปลาเพียบเลยนะครับ แล้วก็อ่างเนี้ยมีปลาสองตัว คุณคิดว่าอ่างไหนน้ำจะเสียไวกว่ากันใช่ไหมก็ต้องอ่างนี้ถูกไหมอ่างนี้ปลาเยอะ ปลาเยอะกินเยอะ กินเยอะก็ขี้เยอะ ขี้เยอะก็คือของเสียเยอะ ดังนั้นต้องถ่ายน้ำบ่อยนะครับ อ่างนี้ปลามีสองตัว ของเสียนิดเดียวนะครับ นานๆถ่ายน้ำที เออ ผมไปเห็นเพื่อนๆหลายคนนะ โอ้โห อ่างนิดเดียวอะเลี้ยงปลาแบบแออัดมากๆ แบบโอ้โหว่ายน้ำเบียดเสียดกันอย่างเงี้ย ของเสียมันก็จะเยอะนะ น้ำก็จะเสียไว ถ้าไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆเนี่ย ปลาก็จะป่วยง่ายแล้วก็ตุยไปในที่สุดครับ เห็นเขาเลี้ยงเยอะๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปอยากเลี้ยงเยอะแบบเขานะครับ เลี้ยงไอ้สองตัวเนี้ยให้มันรอดก่อนนะ แล้วพอมันออกลูกมานะ ถ้าคุณอนุบาลลูกมันรอดแล้วโตขึ้นมาเมื่อไหร่นะ คุณเตรียมตัวเลยมันจะงอกออกมาอีกเพียบนะครับ ตอนนั้นแหละคุณจะได้เลี้ยงเยอะสมใจเลยครับ อีกอย่างนะครับเลี้ยงปลาน้อยๆเนี่ยมันดูแลจัดการง่ายและมันสามารถสังเกตปลาได้ง่ายครับว่าอ่าตัวนี้ป่วยหรือเปล่า ตัวนี้ปกติดีหรือเปล่า ตัวนี้สุขภาพเป็นไงอะไรเงี้ยนะ ตามนั้นเลยนะครับ อย่าเลี้ยงปลาเยอะนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆนะ เออสวัสดีครับ